กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับกับศึกมวยไทยนานาชาติครับจากสนามมวยลุมพินีมวยไทยอารีนานั่นเองนะครับในรายการ LWC Super Champ นะครับคู่ต่อไปคู่ที่ 3 ของรายการครับพิกัด 156 ปอนด์กำหนดการชก 3 ชกเช่นเดิมนั่นเองนะครับและแน่นอนครับใครชนะด้วยอาวุธแม่ไม้มวยไทยแบบ Knockout นะครับมีรางวัลโบนัสจากแอนเดอร์ซินมอบให้และรางวัลดุเดือดและนักมวยยอดเยี่ยมโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนั่นเองนะครับ This is the third bout of Thailand versus Egypt มากันที่มุมนั้นก่อนเลยดีกว่าครับนักชกวัย 26 ปีนั่นเองนะครับสูง 177 เซนติเมตรด้วยกันครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Egypt, Mohamed Sobhi. วงการฟุตบอลไม่มีใครเกินโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากอียิปต์แต่ถ้าเป็นมวยมาแล้วเรียบร้อย โมฮัมเหม็ดโซบีนักชกจากประเทศอียิปต์ เอาละครับโมฮัมเหม็ดแห่งวงการมวยมาแล้วเรียบร้อยมาดูมุมแดงกันบ้างครับนักชกวัย 16 ปีนะครับเรียกได้ว่าสดจะบดกับเก๋าในวัย 26 หรือเปล่า Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from ลำปาง Thailand ฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปาง อีกหนึ่งนักชกขาประจำของ LWC Super Champ ครับ ฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปาง และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการอมรชัยวิสูงเร
มาถึงคู่ที่ 3 นะครับ ในพิกัด 156 ปอนด์ครับฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางพบกับโมฮัมเหม็ดโซบี้จากอียิปต์ครับ
ถือว่าเป็นเวทใหญ่เลยนะครับ156 ปอนด์ครับ นักชกมุมแดงครับฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ นักชกวัย 16 ปี จากอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ โอ้อายุเพียง 16 แต่ว่าน้ำหนักพรวดมา 156 ปอนด์ครับ สูง 175 เซนติเมตรครับ 50 ครั้งชนะ 39 แล้วก็แพ้ 11 ครั้งครับ ผลงานล่าสุดนี่ก็เอาชนะช็อกคูดออติคอฟนะครับ ก็เป็นนักชกที่ประเภทแข้งหนักนะครับ เตะหนักต่อยแรงนะครับ แล้วก็ แม่อนาคตไกลมากๆครับ ส่วนคู่ชกของเขาวันนี้ก็คือโมฮัมเหม็ดโซบีครับนักชกวัย 26 ปีจากอียิปต์ เก็บตัวที่เพชรสมานยิมครับที่ชลบุรีครับ สูง 177 เซนติเมตร ก็ถือว่าเป็นยิมที่มีนักชกต่างชาติเก่งๆเยอะมากนะครับสำหรับเพชรสมานยิม นี่ครับอายุต่างกัน 10 ปีด้วยกันครับ โอ้โหคู่นี้เดี๋ยวมาดูว่าความต่างของอายุ จะมีผลมากน้อยขนาดไหนครับแหมดูหน้าตาแกเอาเรื่องนะพี่บอม
เมื่อสักครู่นี้ถ้าใครเป็นแฟนหงนะฟังคุณเอ็มแนะนำตัวนี้ต้องมียิ้มมุมปากนะ
ทำไมฮะ
เขาบอกว่า ท่านนึกถึงอียิปต์ต้องโมฮัมเหม็ดซาลาห์
โอ
แต่นี่นัก้มวยครับโมฮัมเหม็ดโซบีครับ
ย โอ้ยชื่อคล้ายๆกันนะ
ครับตอนนี้ช่วงนี้หนาวไหมครับคุณหนุ่ย
โอ้ยหนาวมากๆเลยครับพี่
<laughs>
ก็เป็นหนึ่งในเด็กหงส์
ครับ
นะก็เลยอารมณ์ดีหน่อยในช่วงนี้สำหรับคอฟุตบอลนะครับ
ครับ แต่คนนี้ครับโมฮัมเหม็ดโซบีครับจากอียิปต์ครับโอ้แล้วดูอยู่ค่ายดีซะด้วยครับเหมือนที่คุณหนุ่ยบอกเลยครับอยู่เพชรสมานยิมครับ แต่ว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนครับเดี๋ยวรู้กันครับและแน่นอนครับวันนี้ทุกคู่ครับลุ้นรางวัลพิเศษคู่มวยดุเดือดและนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ ส่วนรางวัลพิเศษครับใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ แอนเดอร์ซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดมอบให้ครับถ้าน็อกด้วยเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับนะครับแอนเดอร์ซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าน็อกด้วยจระเข้ฟาดหางก็รับไปเลยครับ 30,000 บาทครับ
นะดูครับคู่ที่ 3 วันนี้ครับ ส่วนคู่ต่อไปคู่ที่ 4นี่ฮะแฟนมวย โอ้วันนี้หนาตาครับ หนาตากว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะ
ครับ
วันนี้ครับทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติส่วนมากจะเป็นแฟนมวยชาวต่างชาตินะครับ
โอ้โหวัยแค่16 ปีนี้ถือว่าเอาไว้รับมือกับนักมวยต่างชาติได้เลยนะครับน้ำหนักแบบนี้ครับ156 ปอนด์แล้วก็ส่วนสูงนี่ก็น่าจะยังทะลุไปได้อีกนะครับตอนนี้175 เซนติเมตร วันนี้เจอกับโมฮัมเหม็ดโซบีครับเอาฟันศอกไปแล้วครับคุณหนุ่ยครับโอ้โหไม่ใช่ซาร่าครับแต่ว่าเป็นโซบีครับสุดลงไปแล้ว
โอ้โห เอาละครับไหวหรือเปล่าครับพยายามลุกขึ้นมา พยายามจะลุกขึ้นมาโอ
โอ้ โห้
ยจบเลยครับโอ้ย แม่ยังไม่ถึง20วิของยกแรกเลยครับ โอ้จบเร็วมากๆครับ ฉัตรเพชร โรงเรียนกีฬาลำปางครับปิดเกมเร็วครับแค่ยกแรกเท่านั้น
โอ้โหเรียกว่าถ้าใครกระพริบตาดูนี่ดูไม่ทันแน่นอนครับดูกันอีกทีนะครับศอกเข้าไปครับที่บริเวณขมับซ้ายครับแล้วก็ร่วงลงไปเลยครับ โอ้อย่างว่าครับตรงนั้นเนี่ยเป็นศูนย์รวมประสาทด้วยเลยครับ ร่วงพลอยลงไปพยายามจะลุกขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่ายังมึนยังเซอยู่นะครับกรรมการก็เลยจับเลย โอ้จังหวะมาเร็วก็ต้องแบบนี้เลยครับ วิญญาณเป็นค่าของนักมวยครับพบคุณเอ็มเลยครับ
สุดยอดครับ โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าใครเผลอไปเข้าห้องน้ำนี่พลาดช็อตเด็ดแน่นอนนั่นเองนะฮะสำหรับคู่นี้คู่ที่ 3 ของรายการในพิกัด 156 ปอนด์นะครับ และผู้ชนะในไฟต์นี้ครับ The winner by KO goes to Red Corner ฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางครับ งัดศอกครับใส่เข้าโมเมนต์